ร่างอยู่ด้วย งานแต่แจ็คแล้วตอนไหนพอคนยังจะก็แซงกันมากันเนี่ย ก็ยืดดอกยืดปัดแซงเลย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศ ฝนตกนะครับ มาอยู่กับน้องเขตนะครับ วันนี้มาดูน้องเขตลงแชมพูม้านะครับ ตัวไหนเนี่ยนะเขต
ซอนครับ
ซอนบ่ เป็นอะไรซอนเนี่ยเลี้ยงง่ายบ่
ง่ายครับผม
บ่ดื้อบ่
ไม่ดื้อครับ
มันต้องอย่างนี้เลยเนาะต้องลงแชมพูแล้วก็แปรงอย่างนี้ นะครับ ตัวนี้ใส่เกือกแล้วเนาะ
ครับผมใส่วันนี้ครับ
เดี๋ยวจะเอาไปเดินครับตัวนี้เพิ่งใส่นะครับ แล้วให้น้องเขตลงแชมพูนะครับทำความสะอาด ให้เลื่อมเลยครับ ลงระบหางมันนะ
นั่นสิ
หางมันลงระบ
ลงแล้วสิเห็นได้อีกมันเนี่ย แรงขัดนะ
เออลงแล้วก็เอาหวีตัวนั้นนะ
วีตอนนี้ตะบนลงวีก็คุยช่วยอีกคุณเก่า
แล้วอีกแปรง ที่เป็นยางแข็งๆนะ
ตอนไหนกินวิ่งตัวไล่แปลงกูมันเลยตัวนะ
มีปะ ยางที่เป็น ยางแข็งๆอะนะที่เขาเอาไว้สำหรับหวีหางนะ
ไม่มีลูกพี่ เขาขโมยมาแล้วของผมนะ
บ่ ไปขโมยคืน
จะขโมย
จำได้อยู่บ่
ของไพ่มันนี่
<laughs> ซอนฮังมิน มาตัวนี้ ชื่อซอนนะครับ ก็ ดูน้องเขตลงแชมพูก่อนนะครับช่วงนี้ วันนี้ฝนตกมาออกไปเดินไม่ได้ครับวันนี้เปลี่ยนแผนแล้วครับ เดี๋ยวให้เขาลงแชมพูม้าแล้วก็ เอาเข้าคอกเลยครับรอให้แห้งก่อนแล้วค่อยเข้าคอกนะครับ เอาให้เต็มคอกเลยเด้อเวท เมื่อเช้าบอกให้เอาเว้นเติมฟางครับฟางดูเหมือน น้อยเกินนะครับ มาไม่มีที่นอนนะ
จะแปลงอยู่ผัดก็ได้แม่ลูกพี่เลย
ใส่ขนาดนี้เลยครับแชมพู
แปลงไม่ได้ลูกพี่ครับ
ได้ แปรงนี่แหละขัดนะเขาเอาแปรงนี่แหละแต่ว่าหวีหางมันอีกแปรงหนึ่ง
แปลงแข็งมาวีหางเหรอ
มันเป็นแปรงแข็งๆนะ เชื่องนะครับม้าโปโลเนี่ย นะครับ ก็อย่าทำแรงครับมันก็เจ็บ ค่อยๆลูบเอา นะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ คนที่จะมาดูแลม้าได้เนี่ย ใจต้องรักก่อนครับ ใจต้องชอบก่อนนะครับ น้องเขตวันนี้ได้ข่าวว่าไปเรียนภาษาอังกฤษ อ่ะได้อะไรมาบ้างวันนี้ได้กี่คำ <laughs> เขาสอนอะไรบ้างวันนี้นะ
ได้ สอนเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับอะไร
สถานที่มาจากไหนเรียนอยู่ไหนอย่างนี้ครับ
อ๋อ รู้เรื่องไหม
พอรู้เรื่องอยู่ครับสนุกครับอยากเรียนทั้งวัน
เนาะเออ กี่ชั่วโมงเขาสอนกี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมงครับผม
โอ้
เรียน2 ชั่วโมง
แล้วมี วันไหนอีกไปวันไหนอีกนะ
วันศุกร์ครับผม วันศุกร์ไปอีกครับ
ก็อายุยังน้อยก็เรียนไปเลยครับ มีประโยชน์ครับ เพราะว่าเราอยู่กับฝรั่งนะครับ เดี๋ยวก็ฝรั่งมาก็ คุยกับฝรั่งต่อ นะครับ เดี๋ยวมันก็เป็นเองนะครับ ต้องกล้าพูดหน่อย อย่าอายครับ อายเหมือนผมเนี่ยไม่เป็นนะครับ <laughs> ใช่ไหม ผมก็งูงูปลาปลาครับ ก็ ไทยผสมอังกฤษบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ภาษามือด้วยนะครับ ก็รู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวดู ล้างออกแล้วครับ ตัวนี้ก็ใส่แล้วครับ ตัวนี้ก็ใส่บ่ใส่คือกันนี่เนาะโซอีตาเนี่ยแม่นบ่
ครับผมโอเคเตะกัน
เขาบ่ใส่บ่
ไม่ได้เลย
โอ้เขาเลยบ่ใส่บ่เตะเมื่อใดนี่นะ ฮะ
เตะวันนี้มั้งครับ พอเห็นเดินช้าเลยอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวให้หมอคุณจักแล้วบ่
หมอรู้แล้วครับหมอมาฉีดยาแล้ว
ตอนแรกว่าจะใส่เกือกนะครับ ปล่อยแป้งน้อยบ่
เป็นใหญ่ครับผม
แป้งสนามสามนะ
ครับผม งดปล่อยแล้ว
งดปล่อยแล้วครับฝนตกเละมากครับดูแปลงอันนี้แปลงเล็กนะครับ แปลงปล่อยม้า ทีละตัวครับ หมอเดินไปไหนเนี่ย ยกมือระบอกกีบมานะแคะหมดแล้ว เขาแคะแล้วเนาะเขาเฮ็ดเกิบบางยาฮัน น่าจะให้ไปเลี้ยงม้า <coughs> เดินได้ละม้าเนาะ บ่ท่านได้ เป็นงานอยู่บ่ท่านได้ขี่ม้าเป็นอยู่
จมบักก็ตอนเลยบอกที่แสงยอมจะเห็นไม่มาเลย
ไปเดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวให้ นั้นก่อน เพราะว่ามันมีแต่ม้า อันนั้นเด้ช่วงนี้มีแต่ม้าเกรดใส่เกือกม้า
นั่นเนาะ
เกรดนะเขาเลย ยังบ่ทันได้อยากให้เลี้ยง เพราะว่า มันม้ามีแต่ม้า ราคาแพง
จะไหนเดี๋ยวจะมีมาร์เก็ตนะ
อันนี้เกรดอยู่ แต่ว่าเกรดแบบ
ดีแต่ไม่ดีมาก
ใช่ มันคือเลเวลของม้านะครับ ม้า
ข้อหนึ่งเกตนี้นะลูกพี่
ก็ดีอ่ะ ดี
ครบซองเลย
คอกซองก็ดี แต่ว่า เป็นม้าแบบ เราต้องดูแลเป็นพิเศษนะ
มึงจะไม่อะไรอ่ะตอนก่อน
ม้าพวกนั้นอ่ะมันเป็นม้าแบบ
มีแม่งอยาก
ต้องเอาใจใส่นะครับ ก็คนเลี้ยงก็ต้องแบบ มีประสบการณ์ เยอะหน่อยนะครับ ไว้ใจ แต่ก็ สำหรับคนที่มาใหม่ก็ ฝึกกับม้าที่ เชื่องนะครับ ไม่ดื้อ
ไอ้ มัวดูได้อะไร จบจบจบ
อาบน้ำให้แล้วก็หาวนอนเลยบ่เนี่ยฮะ อยากรับแล้วบ่ วันนี้ฝนตก โอ้ย คอกก็ยังไม่ได้กบบ่เนี่ย เปลี่ยนน้ำแล้วบ่เมื่อเช้าเนี่ย
มันเป็นของผมเลยครับ
คอกไผ่เนี่ย
ของแฟต
บ่ ได้หยังแน่แฟตไปเรียนเมื่อเช้านี่นะ หรือว่าลืมหมดเลย ฮะ
ได้ชื่อ
<laughs>
แนะนำตัวครับ
แนะนำตัวบ่ อันนี้มันเป็นตั้งแต่อนุบาลแล้ว <laughs> แนะนำตัวเนี่ยนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ